สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับนายโอนะหลังจากที่ห่างหายกันไปพอสมควรนะครับ ก็ ใครที่ติดตามแฟนเพจผมก็จะทราบว่าผมติดค้างนะครับ เกี่ยวเรื่องของการ สอนวิธีการทำวีดีโอในลักษณะของDouble Exposure นะครับ ถ้าผมพูดภาษาอังกฤษ ผิดพลาดประการใดเนี่ย ก็ให้เป็นที่ทราบกันว่าผมพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งนะ แต่ให้ดูแล้วกันว่าวิธีการทำหรือว่าอะไรยังไงมันเป็นยังไงนะครับ วิธีการทำในลักษณะของ video Aperture Double Aperture หรือว่า Over Aperture เนี่ยนะครับ มันเป็นหลักการที่ถ้าเพื่อนเคยใช้ Photoshop หรือว่า โปรแกรม แต่งภาพอะไรต่างๆเนี่ยที่มันมีหรือว่าในแอปมือถือก็น่าจะมีนะในลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ วิธีการทำเนี่ยมันลักษณะของ ความใกล้เคียงกันเนี่ยค่อนข้างสูงมากเลย นะครับไม่ยากไม่ยากใน ถ้าเราเคยทำในส่วนของ Photoshop มาแล้วเนี่ยการที่เราจะ adapt หรือว่ามาทำในเรื่องของงานตัดต่อเนี่ย มันจะง่ายนะครับ ซึ่ง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะ อธิบายไปทีละขั้นตอนนะครับ แบบช้าๆแล้วกัน นะครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องถ่ายวีดีโอที่เราต้องการจะมาทำในลักษณะนั้นก่อนนะครับ วีดีโอในลักษณะของการทำอย่างนั้นเนี่ยผมแนะนำเลย แนะนำแล้วก็ถือว่ามันต้องใช้ในลักษณะอย่างนี้นะฮะ ก็คือ 1 เราจะต้องถ่ายในลักษณะของที่เป็น background สีขาวนะครับ สิ่งที่เราต้องการจริงๆ ก็คือในส่วนของ สีโทนผิวนะครับ โทนผิวและใบหน้าเป็นหลักในการทำวิดีโอในลักษณะนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการถ่ายเต็มตัวนะครับ พวกชุดเสื้อผ้านะครับ ไม่สมควรเป็นสีขาว นะ เพราะสีขาวเนี่ยเราจะเป็นในส่วนของที่เราต้องตัดทิ้งไป เราจะไม่เลือกการนำมาใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องการเน้นในส่วนของที่เป็นโทนสีเท่านั้นนะครับ เมื่อเราได้ video footage มาแล้วนะ video footage มาแล้ว คราวนี้เราก็ อันดับต่อมาเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราต้องเลือกใช้video FX อะไรนะครับ ในการทำในลักษณะของ ภาพในลักษณะอย่างนี้นะครับ ใครที่ไม่เคยเรียน หรือว่าศึกษาในเกี่ยวเรื่องโปรแกรมตัดต่อมาเนี่ยต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่าตรงนี้มันจะมีเรื่องของ เครื่องมือต่างๆนะแล้วก็ องค์ประกอบในการตัดต่อพอสมควรนะครับที่เราต้องรู้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยกลับไปเรียนในเรื่องของ basic อะไรต่างๆ ก่อนจะได้เข้าใจนะ มาต่อกันนะครับในเรื่องของ VOFX นะครับ สิ่งที่เราต้องการ ใช้กับ VOF ของเรานะครับ อันนี้คือเป็นเขาเรียกเครื่องมือพื้นฐานนะ ไอ้ VOF พื้นฐาน ผมจะหยิบมาใช้ 2 ตัว ซึ่งจริงๆมันสามารถใช้มากกว่า 2 ตัวก็ได้ แต่ผมจะเลือกใช้ 2 ตัวนี้นะครับ ก็ในส่วนแรกก็คือในส่วนของ Color Curve ก็ในส่วนของ Default เลย เราไม่ต้อง อะไรมากมายนะครับ ในส่วนของ Default เนี่ย ใครเคยใช้พวก Photoshop หรือโปรแกรมแต่งรูปอะไรต่างๆ ก็จะพอทราบ ในส่วนของ Curve ตัวนี้ดีนะครับ ผมต้องการจะเพิ่มแสงก็ดึงในส่วนของเส้นบนขึ้นมานะครับ นะ แล้วก็ดึงในส่วนของ Contrast ลงมานิดนึง โอเคนะครับ แค่นี้เอง ไม่ต้องอะไรมากมาย นะ โอเค แล้วก็มาในส่วนของ หัวใจหลักในการทำ Double Exposure นะครับ ก็ในส่วนของGradient Map นะครับ แล้วก็พอเราคลิกเข้ามาก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ เราก็มาเลือกในส่วนของ Over Expose นะครับ ดึงลงมาเลย ปึ้ง เราก็จะได้ภาพที่มันรู้สึกว่า เฮ้ย มันใช่อ่ะ อะไรอย่างนี้นะ แต่จริงๆ ถามว่าสีนี้ โทนสีนี้ใช้ได้ไหม ใช้ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำนะ แนะนำให้เป็นออกในลักษณะของโทนสีดำนะครับ วิธีการนะครับให้เรามาคลิกที่หมายเลข1นะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนสีจากตรงนี้นะครับให้เป็นโทนสีดำ โดยการที่เราเอาเมาส์เนี่ยนะครับมาคลิกตรง จุดบนเขาเรียกอะไร สีนะฮะ ให้มันเป็นสีดำเลย ถ้าเราไม่คลิกนะ ก็ให้เราเลือกตรงนี้ครับ สามเหลี่ยมในส่วนของ RGB เนี่ย มาอยู่ทางด้านซ้ายมือสุดก็คือในส่วนของสีดำนั่นเอง แล้วก็ ลากลงมานิดนึง เพราะผมไม่ต้องการให้มันดำหมด ประมาณนี้นะครับ โอเค คราวนี้ภาพเราก็ได้แล้ว โจทย์ของผม <laughs> ผมชอบทำอะไรแล้วแบบมีโจทย์หรือมีเป้าหมายนะ การที่เราตั้งโจทย์ให้กับตัวเอง เราก็จะรู้ว่าเราต้องการทำอะไร แล้วก็แค่ทำตามที่เราต้องการเท่านั้นเองนะครับ โอเค โจทย์ของผมก็คือต้องการให้ตัว <coughs> นายแบบเนี่ยมาอยู่ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็ภาพแบบให้มันใหญ่ขึ้นนะ เครื่องมือที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็ในส่วนของ Track Motion นะครับ การเลือกใช้เครื่องมือนี้ถือว่าสำคัญพอสมควรนะ เพื่อนๆจะต้องเข้าใจก่อน ว่าเราจะเลือกใช้เครื่องมือไหนแบบไหนตอนไหนนะ ในส่วนของ Track Motion ผมก็ต้อง ประมาณนี้นะครับ ขยายให้มันใหญ่ขึ้น แล้วต้องการให้อยู่ทางด้านซ้ายมือแล้วก็เลื่อน ปึ้งคราวนี้มันติดขอบก็ขยายให้มัน โอเค ประมาณนี้ ผมไม่คำนึงนะ ผมใช้คำว่าไม่คำนึงว่า ภาพตรงหน้าคนจะต้องออกมาโหเนียนกริบอะไรต่างๆ การทำ Double Exposure พวกนี้ส่วนใหญ่จะไม่คำนึงนะครับ ถ้าต้องการคำนึงก็จะต้องไปใส่ ในส่วนของ FX นี้พวก Reduce Noise การทำโทน มาร์กหน้าอะไรอย่างเงี้ย เสียเวลานะ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็น นะครับ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ปิดไป เราจะสังเกตว่านะครับ นะ อันนี้ ภาพแตกต่างนะโอเคนะครับเราก็จะได้ในส่วนของ footage video footage ที่เราต้องการละ ง่ายไหม นะครับ ผม เขาเรียกทบทวนนิดนึงว่า ตั้งแต่แรกเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับอันดับแรกนะครับเราต้องเตรียม video footage ที่ถ่ายเป็น background สีขาวเลย background สีขาว นะครับ2เราต้องเลือกใช้ video FX อะไรบ้างนะครับ พื้นฐานเราเลือกใช้อยู่2ตัวก็ในส่วนของ Color Curve กับ Gradient Map นะครับโอเคนะอันนี้เป็นพื้นฐาน 1 ถ่ายวิดีโอมาในลักษณะของ background สีขาวนะครับเป็นพื้นกำแพงอะไรก็ได้ที่เขาทาสีขาวอ่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องเข้าสตูดิโอขายขาวอะไรพวกนี้นะครับถ้าเราทำอย่างนั้นได้มันจะเป็นเรื่องของ เป็นสิ่งที่ดีนะดีเยี่ยมเลยแหละแต่ถ้าเราแบบเป็นคนงบน้อยนะเราไม่มีสตูไม่มีเรื่องของการจัดไฟเราก็ถ่ายมันเอา ดิบๆอย่างเงี้ยแหละนะครับง่ายๆเพราะเวลาที่เรามาปุ๊บเรามาบูตอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะพอใช้งานได้เช่นกันนะครับอันดับที่2เราก็ต้องมาเลือกในส่วนของ Gradient Map นะครับPreset ในส่วนของ Over Exposure Expose นะครับ แล้วก็ใส่ลงมา พอใส่มาแล้วก็จะได้วีดีโอภาพประมาณนี้ โอเคนะครับ ยากไหมไม่ยากนะ โอเคนะไม่ยากโอเค ต่อมานะเราก็จะเริ่ม เข้าสู่กระบวนการหา background ที่เราต้องการนะครับอันนี้ผมโหลดมาจาก YouTube บอกเพื่อนก่อนเลย เดี๋ยวเพื่อนจะต้องถามว่า เอามาจากไหนอะไรยังไงนะครับผมโหลดมาจาก YouTube นะ โอเคแล้วเราก็เพิ่มในส่วนคลิกขวาตรงในส่วนของพื้นที่ ในการทำงานตรงในส่วนของ Track Timeline นะครับ Insert Video Track เราก็จะได้ Video Track ขึ้นมา 1 อัน คลิกค้างไว้ลากมาอยู่ด้านล่างนะครับ ให้ Video Footage เราอยู่ด้านบนเสมอ นะครับพอเราคลิก 1 ทีปุ๊บเราก็เอา video ที่เรา เลือกไว้ใน Trimmer เนี่ย ลงมาโอเค ผมก็ลบในส่วนของแท็กเสียงทิ้งไปเอาแค่ video คราวนี้เราก็มาลองดู มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะ นะครับอันดับต่อมาเราเลือก Compositing Mode นะครับในโหมดของสกรีน เราก็จะได้ละ เป็นไงง่ายไหมครับ เราก็ใส่เพลงที่เหมือนว่าเราอัดเราร้องอะไรเองอย่างเงี้ยไปก็ได้ มันจะเป็น ต้องบอกก่อนนะครับมันจะเป็นเทคนิคอันนี้เป็นเทคนิคในการตัดต่อ เป็นเทคนิคในการตัดต่อ นะซึ่ง มันไม่ยากนะครับเราเคยเห็น ภาพนี้ ใน เขาเรียกอะไรในมิวสิกวิดีโอบางตัวค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ นะ เราก็ง่ายๆเลย นะครับแล้วคราวนี้เราอาจจะในส่วนของ เขาเรียกอะไร ทำ ลูกเล่นให้มันนิดหนึ่งก็มาใส่ในส่วนของ Mirror นะครับVO Effect Mirror พอเราใส่มาปึ้ง เดี๋ยวโทษนะใส่กัน90โอเค นะ เดีย Center อันนี้ก็จะเป็น Mirror นะครับก็คือมาดูภาพ อันนี้ก็คือลูกเล่นนะลูกเล่น ทำเป็นภาพเดียวกันซ้อน นะ โอเคนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมเอา mirror ออกก่อน เดี๋ยวจะงงกัน เรามาทบทวนกันนิดหนึ่งนะครับว่าการทำวีดีโอในลักษณะของ Double Exposure ทำยังไงนะครับอันดับแรกนะครับให้เราถ่ายวีดีโอ footage นะครับที่มีลักษณะของ background สีขาว นะครับ background สีขาวนะครับโอเคอันดับที่2นะครับ video FX ที่เราเลือกใช้ก็จะมี2ตัวด้วยกันในส่วนของ Color Curve กับในส่วนของ Gradient Map นะครับ โอเคนะครับและในส่วนที่อันดับต่อมานะครับ เราก็หา video footage ที่เราต้องการก่อนนะครับ แล้วก็ มาปรับ compositing mode นะครับ compositing mode นะตรงนี้นะครับให้เป็นโหมดในลักษณะของโหมดสกรีนนะครับใน video footage ที่เราถ่ายมา มันก็จะได้ ในลักษณะนี้ นะโอเคหรือว่าเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน ให้มันแบบ ประมาณนี้ดีกว่านะครับลูกเล่น หาลูกเล่นก่อน โอเค ปรับเปลี่ยนนี่ background นะ background ก็นะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้ คือผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย การทำอย่างนี้เราจะเห็นในมิวสิกวิดีโอที่ค่อนข้างเยอะนะ ค่อนข้าง บ่อยพอสมควร หลายมิวสิกวิดีโอที่เราเห็น เราก็สามารถมาปรับเปลี่ยน รูปแบบวิธีการได้ เห็นไหม ง่ายไหมฮะ หรือว่าเป็นเรื่องของทะเลดีกว่า อย่างนี้ ปึ้ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นธรรมชาติอะไรอย่างนี้ โอเคนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากเกินไปนะครับ สำหรับลูกเล่น ในการทำมา Double Exposure นะครับ แล้วถ้าเราต้องการเพิ่มลูกเล่น ให้กับวีดีโอของเราไปนะครับ แบบเป็น2หน้าอย่างเมื่อกี้ผมก็ ใช้ใน คำสั่งในส่วนของ Mirror นะครับ ในส่วนของ Reflect ทางด้านซ้ายนะฮะ มันจะมีซ้ายขวาบนล่างอะไรต่างๆ เราก็เลือกให้ถูกใส่เข้าไปปึ้งแล้วก็ได้ ในลักษณะนี้ แต่นี้ดูเหมือนเอเลี่ยนไงไม่รู้นะ <laughs> ซึ่งเราสามารถมาเปลี่ยนตำแหน่งได้ในส่วนของ center นะครับ ปึ้ง โอเค คราวนี้เราก็ลองดู video สิ นะครับ อันนี้ก็ง่าย นะครับ ก็เป็นก็เรียกทริคหรือเทคนิคง่ายๆในการทำวีดีโอในลักษณะของ Double Exposure นะครับ ในเราว่า adapt มาจากในส่วนของการทำใน Photoshop นะครับ มาลงในส่วนของโปรแกรมตัดต่อวิธีการต่างๆพวกนี้นะครับจะง่าย หากเพื่อนต้องการในลักษณะของที่เป็นลักษณะของการ เต็มตัวไม่ใช่เฉพาะใบหน้าก็ให้พยายามเน้นเสื้อผ้าที่ไม่ใช่สีขาวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ถ่ายกับกำแพงที่เป็นลักษณะสีขาว ส่วนของพื้นนะครับ พื้นก็ต้องเน้นย้ำว่าให้ก็ต้องเป็นสีขาวด้วย มันถึงจะสวยนะ ก็วิธีการพื้นสีขาวก็ง่ายๆครับ ถ้าไม่ทาสีก็หากระดาษที่เป็นสีขาวมาปูแค่นั้นเอง แล้วเราตอนที่เราถ่ายก็ไม่ต้องเน้นอะไรมากนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเหมาะกับพวกงานวิดีโอนะครับ wedding ได้นะ wedding ก็พอไปใช้งานได้นะครับ ในส่วนของเจ้าบ่าวอะไรเงี้ย อีกด้านหนึ่งก็เป็นเจ้าสาวอะไรเงี้ย ก็ทำได้นะ ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ มันก็ คือเวลาที่เราตัดต่อวีดีโอ อันนี้คือนอกเรื่องแล้วนะ ถ้าเพื่อนเสร็จแล้วก็สามารถปิดได้เลย ถ้าอยากฟังผมเล่าหรือพูดในเรื่องของแนวคิดก็ ต่ออีกสักนาที2นาทีนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเวลาที่เราตัดต่อหรือว่าเรา ไปเจออะไรที่มันรูปแบบแปลกๆใหม่ๆให้คิดเป็น step นะ ถ้าเราคิดเป็น step หรือว่าคิดเป็นในลักษณะของ เงื่อนไขอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะได้ รูปแบบที่เราต้องการได้อย่างเนี้ย ถามว่า ด้วยตัวผมเองไม่ได้เก่งนะครับแต่ว่าเวลาที่เราเห็นเอ้ยเราอยากทำเนี้ยเราก็พยายามคิดเป็น step แล้วก็ เรียนรู้เครื่องมือพอเราเรียนรู้เครื่องมือครบถ้วนเราก็สามารถทำได้ง่ายไม่ยากมากนะครับ ในส่วนของ Video Exposure ก็เช่นกันนะครับ Double Exposure มันไม่ยากนะผมเคยเห็น music ของ ใครไม่รู้อะที่ทำในลักษณะเงี้ยมันเจ๋งดีไว้ชอบอะไรเงี้ยก็เลือกใช้งานได้ นะครับไม่ยากอันนี้เราก็สามารถมาทำ ลูกเล่นเพิ่มเติมได้ นะ ก็อยากฝากนะครับ ตอนนี้ผมเองไม่ค่อยได้เข้าไปโพสอะไรในแฟนเพจมากนะครับก็อยากฝากเพื่อนๆนิดนึงว่าถ้ามีคำถามในเรื่องของการตัดต่อนะครับสามารถเข้าไปสอบถามได้แต่ในการสอบถามต้องให้เพื่อนๆอาจจะเข้าใจนิดนึงถ้าไม่เข้าใจก็ capture หน้าจอมานะเพราะหลักๆอะผมเห็นประจำเลยว่า มันคือ เขาเรียกอะไร ไม่มีพื้นฐานในเรื่องของ โปรแกรมตัดต่อนะมันไม่ใช่โปรแกรมพวกที่มีโปรต่อท้ายเนี่ยมันไม่ใช่โปรแกรมสำเร็จรูปหรือเป็นเหมือนแอปอะไรต่างๆนะที่มาถึงใส่ๆวางๆปุ๊บแล้วก็ render ฟืดเสร็จ มันไม่ใช่นะฮะมันเป็นเรื่องของ ความเข้าใจในเรื่องของตัวงานด้วยนะ แล้ววิธีการใช้อะไรต่างๆเนี่ยโปรแกรมนี้พอเราเรียนรู้ครบถ้วนเราก็สามารถไปใช้กับพวก Adobe Premiere Pro หรือว่า After Effects ได้นะไม่ใช่ว่า เราไม่สามารถ adapt ได้พวกนี้มันสามารถ adapt หรือโปรแกรมเนี่ยมันมีพื้นฐานที่เขาเรียกอะไร ใกล้เคียงกันอยู่แล้วแต่เราแค่ interface วิธีการใช้หรือว่าศัพท์อะไรต่างๆมันไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนะที่ผมเลือกใช้ Sony Vegas Pro เนี่ยเพราะว่าความยืดหยุ่นมันสูงแล้วก็มันง่ายใช้คำว่ามันง่ายนะไม่ต้องไปอาศัยความเข้าใจเหมือนพวกPremiere After Effects นะครับตรงนี้อยากฝากเพื่อนไว้นิดนึงนะครับโอเคก็ฝากติดตามผลงาน MvNineO นะครับถ้าผมมีเวลาว่างผมจะพยายามทำคลิปสอนมาเป็นระยะๆนะครับผมถ้าไงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ